กับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ ครับมื้อนี้เช้าของวันที่ 25 ครับเช้าของ อากาศที่หนาวเย็นนะครับFC คุณพ่อคุณแม่นะครับ รักษาสุขภาพร่างกายเด้อครับ ลูกๆหลานๆนะครับเบิ่งแง่งดูแลกันครับช่วงนี้ ทางภาคอีสานสกลนครครับหนาว2 มื้อ 2 วันแล้วนะครับทั้งลมทั้งหนาวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ FC ทุกท่าน เดินทางมาอยู่ที่ วัดปู594ครับเสาร์นี้นะครับท่ามกลางอากาศหนาวเย็น สิพา FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ มาตามเลขประมูลนะครับ ปูว่า แนวทางตัวเลขประมูลมาหอดมาถึงแล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับได้มา7เม็ดเดียว แนวทางมาครับ79นะครับ คุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมครับที่รอคอยเลขประมูลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ไปกราบนมัสการปู่594พร้อมๆกันพร้อมกับตัวเลขแนวทางครับเลขประมูล งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ว่าปูสิได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC ทางช่องกันครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
กราบนมัสการครับ มาฮอดแล้วที่ปูเลขประมูล
มาแล้วมาได้ มือสองมือแล้ว
บอกปูครับมาตามน้ำกัน ทางงวดนี้เขาเป็นงวดที่เท่าใดกับปูเลขประมูลเขาเจ้า
งวดที่แปด
งวดที่ 8
งวดก่อนเขาได้มางวดแรกก็บอกเป็นงวดที่เจ็ดของเขาเจ้านะ
โอ้เพิ่งเป็น
ค่ะ
วันนี้
งวดแรกของเฮา
เป็นเลขประมูลเป็นเลขสั่งล็อกเหรอคะ
มื้อนี้เป็นเลข
FC เนาะ สั่งตัวไหนมาตัวนั้นเนี่ยนี่
ที่สอง ของเฮามาฮอดเฮานี่งวดที่สอง
ครับเป็นงวดที่สอง
ค่ะ
เบิ่งดูเขาเจ้าสิแม่นบ่
ค่ะ
ที่เดินต่อบ่เนาะปู
แต่ว่างวดที่แล้วเขาได้มากอะแม่นอยู่เนาะปู่เนาะ
คันแม่นก็ได้เฮแหล้วเพราะว่ามันมา เข้ากับของเฮาแหม
เขากับเลขปู่อีก โอ้เอา
จั่งว่ามันสิ
แสดงว่า ติดสูตรปู่อยู่นะคะเนาะติดสูตรเลขบนปู่ที่ปล่อยไปอยู่ค่ะ FC มื้อนี้มารอลุ้นนำกันนะคะ
จั่งว่า
แนวทาง ของปู่594นะคะ
สิได้เฮอยู่ดอกถ้ามัน
อย่าง
มาแบบนี้ เพราะปานนัดกันไว้แหมเลขแหม
แม่นบ่ค่ะปู่
ชนกัน ชนกันได้ที่ปู
ส้น
ชนกับเลขสูตรคำนวณเฮา
ปู่ว่า พ่อปานนัดกันไว้ว่าซั่นชนกับเลขสูตรคำนวณ
ส้น
โอ้ เอา FC เว้าแล้วคือสิดีใจแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแนวทางของปู่ เพราะว่าบนว่าล่างเขาดีเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าแนวมื้อนี้การันตีบ่ได้ดอกเพราะว่าจักมัน สิมาตามสูตรบ่มา
ค่ะปู่
แต่ว่าเราเฮ็ดไปตามสูตรของเรานี่แหละ
ค่ะ
เขาก็แปลว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมีเขามีหลุดเนาะปู่
ตามดวงมันนี่นะคันดวงดีก็สิเข้าของเราอยู่ดอก
ค่ะ ดวงดีค่ะผู้ใดมีดวงนะคะเห็นแล้วก็สิซื้อนำนะคะ แต่ผู้บ่มีดวง แคปหน้าจอไว้บ่เอาก็มีนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงพร้อมนะคะ
แต่ดวงมัน
ของหมู่นี้เนาะ ของปู่594ปู่สิให้จับชุดบนแม่นบ่ค่ะ
จับให้นำอยู่ดอก
จับให้นำเนาะ
เพราะว่าผู้จับบ่เป็นก็มีนั่นนะ
โอ้ค่ะ
แต่จับให้ตั้งเที่ยก็ยังบ่ซื้ออยู่
ค่ะ เดี๋ยวเขียนให้ปูก่อนนะคะเลขประมูลนะคะเด้อ FC รอค่ะอย่าใจร้อนเด้อค่ะเด้อเขามา
ผู้เขาเจ้าคำนวณเลขเป็นเขาเจ้าก็ ตัดเป็นเพราะว่าตัวนี้ตัดตัวนี้หน่วยสิบหน่วยจับจัดเองได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เลขติดเราก็สิเอาไว้คือเก่าน่ะเพราะว่าถ้ามัน มาบ่นั่นก็สิโอ้นั่น
ค่ะ
เดี๋ยวมา เอาเลขประมูลก่อนเนาะ
ค่ะเขียนเลขประมูลก่อนนะปู เดี๋ยวจะมาหามุมกล่องก่อนเด้อ FC เด้อ
ได้แล้วบ่
เอาโลดค่ะปูเขียนโลดค่ะ
มางามอยู่หรอก
เพราะว่าฉบับตอนนี้คุณพ่อวิไลลงไปโทรนัดเซียนเพิ่น
เลขประมูล งวดนี้
ว่าสิไปหาเซียนเอเฮต่อนะคะ FC เนาะคุณพ่อลงไปต่อสายหาเพิ่นอยู่ฉบับก็เลยตอนนี้นะคะจับมุมกล่องอยู่ผู้เดียวนะคะสามกล่องนะคะเนาะ
ได้ มาชนเลขเขาเลย ได้7เม็ดเดียว
ได้7ตัวเดียว
7ตัวเดียว
โอ้ แต่ว่าปูฟันเหล็กวิ่งไปแล้วลงคลิปไปแล้วฟัน7เนาะปูเนาะเหล็กวิ่งบน
ฟัน 7เพราะว่ามา110หน่วย
มาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
เลขเขาเจ้า
เห็นว่าไปได้ทุกหลัก
แต่ว่าของเรามันเป็นเลข หลักสิบ
อ๋อ ของปูเป็นหลักสิบ
ก็จะว่ามันงามมันมา ส่วนเลขเรานั่นน่ะ เลขประมูล บาดติดบนเราก็มี
เป็นเลขบนเด้อค่ะเลขประมูลไม่ใช่บนล่างเป็นบน
ติดบน5 6 7เอา บ่เขียนบนเขียนบ่ก็ได้เนาะ
ค่ะ เลขติดบอบนน่ะล่ะค่ะ FC เอา
เดี๋ยว บ่นั่น
เลขติดบน5 6 7นะตรงเลขติดก็มีตรง7อีก
5 6 7 ตรง7
เลขประมูลมา7ปูไห่ตั้งแต่ตองวดคือฟันหลักสิบบนเป็น7นะปูเนาะ
จุด7แค่นั้นก็7คือเก่าวิ่งดูตัวเดียวคือเก่า
มาชนกับสูตรปูอีกเป็นตาได้เฮอยู่ค่ะบัดนี้
ส้นกับสูตรเนาะ
นะคะได้เห็นเลขประมูลมาแล้วดีใจฮึบๆไว้ค่ะ
สัดๆโลด7อีก
เพราะว่าอันนี้เลขติดบนกับเลขวิ่งปูปล่อยไปแล้วเด้อค่ะเด้อแต่ว่าอันนี้มาเขียนให้ FC เบิ่งอีกย่าน FC ผู้ที่เขามารับชมใหม่บ่เห็น
เลขประมูล
แต่ว่าเลขประมูลนี่มาหลังเลขปู
งวดที่ 2เลย
เป็นงวดที่2ที่เฮาได้มานะคะแต่ว่า ข้อมูลที่เฮาได้มาจากสายที่ได้มานี่เพิ่นได้มา8งวดนี้นะคะ
แต่ว่าเราบ่ได้มาไว้
แต่ว่าเฮาบ่ได้2งวดค่ะเอามาหาเฮานี่ค่ะมาฮอดเฮานี่2งวดนะคะ
เดี๋ยวสิจับชุดเต็มให้12ตัวก่อนเลยก็ได้ พอบางทีคนอาจสิบ่มักเจ็ดอะนะ
ค่ะ
จับคู่
ค่ะ จับคู่ ฟ้าวอยู่เด้อค่ะ FC เพราะว่าตอนนี้เที่ยเพิ่นมาเอิ้นปู่นิมนต์ปู่ไป เพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะคือปู่มีคนนั้นเสียชีวิตใหม่นี่ฮะ
ไป
ไปบอกบุญไป <laughs> ไปบอกบุญนะแม่ค่ะ
คือบอกบุญนั่นล่ะ
FC เพราะว่าตอนนี้ในหมู่บ้านมี
70
งานขาวดำนะคะ เพิ่นเพิ่งอัน
71
เตรียมอันนี้งานนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเที่ยเพิ่นมา นิมนต์ปู่ไปบอกบุญนะคะ
เนี่ยสี่คู่
สี่คู่ โอ้งามอยู่ปู่
แต่ว่าเลขสูตรหนึ่งมันเด่นอันนี้ดิ มันเด่นสองนี่แห้งแต่ว่า ผู้ไปเฮ็ดสูตรใหม่มันว่ามันมาเลขเป็นเลข
มันเป็นจั่งใดปู่
เป็นเลขคี่ๆแหมแต่ที่จริงผู้สิจับกัน72 70เดะ ที่แรก
มันเป็นเลขคี่
เออ
คี่ๆก็สิเป็น71กับ73ล่ะปู่
เออ คันมาก็สิเป็น51 52 53 51 53จั่งซี้นะ แต่สูตรอันคี่ๆคู่ๆนี่มันก็
อ๋อค่ะ
บ่ค่อยนั่นดอก มันเฮ็ดให้เราเสีย
ค่ะ
ได้แต่ว่าสูตรผู้มันชนตัวนี้สองตัวนี้ มันชนนี่ นี่ แต่ว่าคันมันขึ้นมานี่เป็นหลักร้อยคิดว่า
71 73
จับหลักร้อยนี่
ค่ะ ชุดเลขล่างเราได้ลงไปครบเบิดแล้วนะคะ ทั้งชุดมาครบเลขวิ่งเลขชุดเต็มชุดเน้นเราได้ไปเบิดแล้วนะคะ ถ้า FC อยากได้ชุดเต็มบนให้คอมเมนต์ขอกันเข้ามานะคะ เพราะว่า บางคนเพิ่นก็มักชุดเต็ม บางคนเพิ่นก็บ่มักตัวเลขหลายตัวเพิ่นอยากได้แต่ตัวเน้นเนาะ
เน้นๆ
แต่ว่า FC ก็เดี๋ยวฉบับสิมาติดตามชุด เต็มให้ FC กันแล้วกันนะคะ ให้สำหรับคนที่เพิ่นมักที่เพิ่นชื่นชอบก็แล้วกันเด้อชุดเต็ม
ให้เน้นๆเท่านี้
คือเน้นไปที่71 73เลยเนาะปู่
เน้นที่173แต่ซุมนี้ก็ซื้อไว้เด้อมันบ่ซื้อเดะมันมาแรงอยู่เดะ72ก็มาแรงแต่ว่าบัดสูตรตัวหนึ่งมันสูตรมาแบบนี้นะ
อ๋อ ตัวรอง
แต่ที่จริงว่าสิเอา72นี่แหละเป็นตัวเด่น
แม่นบ่คะ
บาดสูตรหนึ่งมัน เลขเจ้าของก็ดับ2พร้อมหั้นนะ แต่ว่ามันก็เคยพลาดอยู่ดอก
สูตรเลขดับนี่เคยผ่านอยู่เนาะปู่เนาะ
ก็เลยเอาเลข เอาตามใจเอาตามสูตรเอาตามสูตรแต่ตามใจมัก72มักเลขอัน
เอาตามสูตร
คี่คู่
อ๋อ แต่ว่าตามสูตรต้องตามตัวพี่ 71 73 ตามสูตรตามใจนี่ปู่มา 72ค่ะฟังดีๆ
ตามตัวนี้ 71 73 มัก 72 72 นี่ตัว72นี่คือ มักส่วนตัวนะชอบส่วนตัว72
ค่ะ แต่ว่า71 73นี่คือตามสูตรค่ะ
ตามสูตร
ค่ะ FC เนาะพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวฉบา กลับให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เลขประมูลนะคะ รอบนี้มา7 นะคะ
เขียนเลขกันไว้เพิ่นได้74กับตัวขาดตัวมันตายครับมันมา
ตัวใดปู่
กัน 74เขียนไว้นี่
74บ่ค่ะ ตัวกัน
ตัว มันมีในสูตรอยู่นะมันอันติด4อยู่นะ
ค่ะเอา FC มีเสียงอันรถดังแน่เด้อเพราะว่าอัน
เขียน74ไว้
นี่ดิเขียนนี่ก็ได้ เพราะว่าอันรถหิน
นั่นล่ะ
เพิ่นมาเทหินนะคะ
ถูก74ตัวหนึ่งนั่นล่ะ
74ตัวหนึ่งเด้อค่ะเด้อ
นี่นะมีเท่านี้ล่ะเลข แต่ว่าครบ
ค่ะปู
ตัวครบบนมันนั่นสิมีมันสิจับใส่ตัวนี้ คันจับสิบอกจับมันบ่ให้ลงมาอีกก็จับมันเป็น50 51 52 53ว่ากัน60 61 62 63จังซี้นะ
อืม
เลขหลักหน่วยจังซี้0 1 2 3 ซุมนี้ตีเป็นหลักขึ้นมาหลัก10จังซี้นะสูตรเลขซุมนี้
ค่ะ ค่ะ อ่ะพิจารณาเบิ่งแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ใส่ดุลพินิจในการรับชมเนาะ
กว่าสิว่า มั่นใจเลขต่างคนต่างบ่รู้ว่าสิมาตัวใดแต่เขาของเขามันมาตัวนี้ บัดของเรามันเด่นเจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็เลยว่า
เพราะว่าปูปล่อยตั้งแต่หลังเลขออกเนาะ
แต่มื้อเลขออก
วิ่ง7ตัวเดียว แล้วเราก็รอกันค่ะ FC รอกันว่าเลขประมูลเพิ่นสิมาตัวใดตัวใดนะคะว่ามันสิมาชนกับของปู่บ่
มาชนกัน
นะคะปรากฏว่ามาชนแฮ่งเกิดความมั่นใจอีกเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละแฮ่งความมั่นใจ แต่ส่วนมากมันเขาว่าเป็นหลักร้อยงวดก่อนมันมาหลักสิบ งวดนั้นมันมาเขาให้เก้ามันก็ให้เจ็ดส่วนมันมา757ส่วนให้เก้ามันมาเก้านำกันมาทั้งหลักสิบหน่วยก็เลยว่ามันเป็นเลข110หน่วยน่ะบัดเลขเฮาศูนย์เฮามาเป็นเลขหลักสิบหน่วยหลักสิบบน
อืม ค่ะ เออไปได้
เลยมั่นใจว่า
มันต้องอยู่หลักสิบบน
หลักสิบ
เพราะว่าชนกันกับของเราเนาะปู่เนาะ
73
ค่ะ
ถ้ามาหลักสิบบ่ปู
ของเขามาหลักสิบ
อ
เขาว่าโอ้ยหืลักร้อย
ม หลักร้อย
ส่วนมากเขาว่าเป็นหลักร้อย
ครับ
แต่ตามที่สังเกตเบิ่งมันเข้าหลักสิบหลายกว่าหลักร้อย
อืม
ตามที่ปู่ได้มานะคะ FC เนาะอ่ะ
ก็ไปทวนเบิ่งบัดมันเป็นหลักอันสิบหลักหน่วยพุ่นน่ะหลาย
อ่า งวดที่สองสำหรับของเฮาแต่ว่าเป็นงวดที่แปด
ค่ะ สำหรับของเพิ่น
ของเข้าเจ้า ปู594ได้มาเป็นงวดที่สองครับว่าสิเดินต่อบ่เลขประมูล
คัน แต่ว่าคันบ่เดินต่อก็สิขอเขาไว้อยู่ดอกค่ามันนั่น
ครับ
เข้าบ่เข้าก็ได้แต่ว่ามันพอเอาไว้นะเพราะเลขตัวเดียว
แม่นครับเลขตัวเดียวมัน
ค่ะ
พอจับไว้
ก็เว้าง่ายๆ
บ่หลายตัวเนาะปูเนาะ
คันแม่นงวดนี้บ่มางวดต่อไปเราก็สิตามคือเก่าเนาะปู่เนาะเพราะว่า
ตาม มาซะก่อน
มันเป็นเลขตัวเดียวเราต้องเบิ่งไปหลายๆงวดค่ะ FC อีกอย่างเพราะว่ามันมาฮอดเรานี่เพิ่งเป็นงวดที่สอง
เพราะว่าเขาก็บ่ได้ขอหยังนำเรา
ครับ
ค่ะ
เขาก็ว่าแต่ เลขประมูลเลขที่มาของเขานั่นล่ะเขา
ค่ะ
ถ้าบ่แม่นปู594บ่ได้เอาง่ายๆครับ
ก็บ่ได้เว้าหลาย มันเป็นลูกเป็นหลาน เขารู้จักว่าเราอั่น แต่ได้เท่าใดก็มักกันแนวหมู่นี้นะเขาก็เลยเอามา
ครับ
ส่งมาให้เบิ่ง
เว้าง่ายเอามาผ่านจากหลานปู่อีกรอบหนึ่งหลานปู่ไปเอามาอีกรอบหนึ่ง
มาอีกรอบหนึ่ง
บ่ได้มาง่ายๆเด้อ FC นะคะกว่าสิได้เราก็ต้องรอกันแน่นะคะเนาะ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ก็กราบขอบคุญขอบคุณปู่หลายๆนะคะที่
เป็นจั่งบุญแหน่มันเก็ดมาอีหลีแหน่
เป็นยามบุญเนาะปู่เนาะให้เจ็ดมา
วิ่งเก็ดไปโลด
วิ่งเจ็ดเลยเนาะปู่แต่ว่าคันวิ่งนี่ได้เงินโลดค่ะ
ครับปู
FC เพราะว่าวิ่งตัวเดียววิ่งบน
แปดนี่เอาออกซะ
ถึกใจสายวิ่งสายเลียนนะครับ
ผู้มักแปด
ผู้มักแปดเอาแปดออกสั่นปูว่า
ก็ดิ บ่ มันสิขัดใจผู้มักแปด
โอ้ที่คัดใจผู้มักแปด
ตัวเลขดังเขาเจ้าแต่ว่าก็สูตรเฮามันมานี่ก็
ค่ะ
เอาลองเบิ่ง
บ่ตรงเลขดังเพิ่นเนาะปูเนาะ
ครับ
บ่ตรง
อ่ะค่ะขอบคุณปูหลายๆสาธุค่ะ
สาธุครับ มานอยู่ดอกน้องปู่
ประมาณจั่งใด